สวัสดีครับ พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวิณณ์คลินิกรัชดาภิเษก 32 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการให้การดูแลคนไข้ที่ได้รับการเสริมหน้าอกจากอัญญาวิณณ์คลินิก โดยคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ อันนี้จะเป็นการช่วยสำหรับ ข้อมูลที่เราได้ส่งให้กับคนไข้ในไลน์นะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นการช่วย ส่งเสริมความเข้าใจของท่าน เพื่อที่เราจะได้ดูแลให้ งานที่ผมผ่าตัดไปนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี คนไข้ได้รับประโยชน์สูงสุดและได้รับความปลอดภัยครับ อันดับแรกก็คือว่า คนไข้ต้องส่งรูปให้ผมนะครับ ตามข้อตกลงที่เราแจ้งไป เนื่องจากว่า คนไข้เนี่ยเราไม่ได้ให้คนไข้นอนโรงพยาบาลทุกรายนะครับ เพราะฉะนั้นในรายที่ กลับจากโรงพยาบาลไปแล้ว หรือว่าอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยท่านกรุณาถ่ายรูปส่งให้ผมทุกเช้านะฮะก่อน 9 โมงเช้านะไม่ต้องเห็นท่านนะครับ ในกรณีที่ท่านมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนมาก เลือดไหลไม่หยุด มีอาการบวมผิดปกตินะครับ ท่านกรุณาถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปนะครับ แล้วส่งให้ กับผมในทางไลน์นะครับ แล้วก็โทรแจ้งตามเบอร์ที่ท่านได้รับแจ้งไปครับ แล้วก็ในกรณีที่ท่านได้รับ การแจ้งว่าต้องเข้ามารับการตรวจรักษา ที่คลินิกท่านก็ต้องเข้ามานะครับ เรามีข้อตกลงกันตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นไม่สามารถไปกระทำการได้ภายนอกสถานพยาบาลที่แพทย์ได้รับอนุญาตไว้นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปรักษา ท่านบ้านได้ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ไม่ สามารถเข้ามาติดตามการรักษาได้เนี่ยผมขออนุญาตว่าผมขอปฏิเสธตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ท่านจะต้องเข้ามาติดตามการรักษากับผมได้นะครับ ท่านก็ต้องเข้ามาพบผมนะฮะ โดยไม่มีข้ออ้างนะจะว่าติดไม่มีค่ารถแฟนไม่พามานะครับ อันนี้มัน ไม่ได้ละครับ เราต้องดูแลซึ่งกัน ถ้าท่านไม่ส่งรูป ท่านขาดการติดต่อ ท่านไม่เข้ามาพบโดยทันทีที่ได้รับแจ้งนะครับ ก็ถือว่าท่าน ไม่ใช้สิทธิ์ในการที่จะให้ทางคลินิกดูแลท่าน แล้วก็ทางคลินิกก็ไม่สามารถที่จะไปมีอำนาจจะไปทำตัวไปอุ้มท่านมาที่คลินิกได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ความรับผิดชอบการรับประกันเนี่ยก็จะไปตกกับที่ตัวท่านนะฮะ เราไม่สามารถจะไปรับประกัน ผลงาน เราไม่สามารถจะไปรับประกันการผ่าตัดให้กับคนไข้ที่ไม่เข้ามารับ ตามนัดตามคำแนะนำ เราได้ครับ อันดับแรกคือเรื่องแผลนะครับ แผลท่านก็ไม่ควรจะถูกนะครับ ถ้าเผลอไปโดนน้ำนะครับโดยไม่ตั้งใจนะครับ ก็รีบซับให้แห้งนะครับแล้วก็ทา เบตาดีนไปบน พลาสเตอร์เลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 3-5 วันแรกเนี่ยพลาสเตอร์ที่แปะให้ไปท่านไม่ต้องเอาออกครับท่านทาเบตาดีนไปบนพลาสเตอร์เลยครับ ถ้าแผลไม่แฉะไม่มีเลือดออกเนี่ยนะครับไม่ต้องทำแผลครับ เมื่อท่านเข้ามาพบผมตามนัดแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนทำแผลให้ท่านเองครับ เรื่องที่สองนี่เรื่องสำคัญมากเลยเนื่องจากว่าผมทำผ่าตัดไปเนี่ย 100% ของคนไข้นะครับคือ ผมทำผ่าตัดด้วยความ ระมัดระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน คนไข้จะเห็นได้เลยตั้งแต่ตอนเสร็จผ่าตัดทันทีเนี่ยว่าแผลของท่านนี่จะไม่มีลักษณะการเขียวช้ำบวม นะครับไม่มีเลยนะครับแล้วก็ท่านไม่ต้องใส่ท่อระบายด้วยครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าข้อสำคัญก็คือว่าผมจะพันผ้ายืดให้กับตัวคนไข้ทุกรายด้วยตัวเองทุกคนนะครับผ้ายืดนี่มีความสำคัญนะครับห้ามมิให้ท่านแกะผ้ายืดออกนะครับ ห้ามมิให้ท่านแกะผ้ายืดออก วันที่ท่านมาตรวจซ้ำเนี่ยผมจะเป็นคนแกะผ้ายืดให้ท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะสังเกตเห็นได้เลยว่าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยถ้าท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของผมเนี่ย การดูแลไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับเพียงแต่ทานยาที่ได้ไปทุกมื้อตามสั่งเท่านั้นเอง ในช่วงอาทิตย์แรกของการผ่าตัดเนี่ยท่านสามารถนอนตะแคง ได้ปกติเหมือนคนทั่วไปนอนเลยยกเว้นห้ามนอนคว่ำครับยกเว้นห้ามนอนคว่ำนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยท่านสามารถนอนท่า Fowler position ได้ Fowler position ก็คือว่าท่านนอนเอนตัวนะครับนอนเอนตัวประมาณ 30-45 องศานะครับก็จะช่วยให้ท่าน สบายขึ้นนะครับท่านอาจจะทำให้ท่านบวมน้อยลงครับท่านสามารถที่จะทำงานเบาๆนั่งโต๊ะทำงานได้ดูทีวีได้นะครับเขียนหนังสือได้นะครับ ข้อที่5คือยาที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับท่านต้องรับประทานมื้อนะครับแล้วก็ห้ามทานยา นอกเหนือจากที่ผมสั่งให้โดยเด็ดขาดครับเพราะว่ายาบางตัวมีผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์ ต่อการผ่าตัดนะครับท่านจะทานยาอะไรนอกเหนือไปจากที่ผมสั่งเนี่ยท่านต้องแจ้งผมนะครับแล้วก็จึงจะทานได้นะครับผมอนุญาตแล้วท่านจึงจะทานได้ ข้อนี้ก็คือว่าเกี่ยวกันไปถึงว่า คำแถลงของท่านว่า ก่อนผ่าตัดเนี่ยท่านมีโรคประจำตัวอะไรบ้างท่านทานยาอะไรอยู่ท่านทานยาอะไรอยู่บ้างท่านแพ้ยาอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มี ยา มากมายที่ท่านจะต้องทาน ก็ขอร้องกันเลยว่าที่ผมให้ไปครับ ยาแก้ปวดที่ได้ไปท่านทาน2 เม็ดทุก4 ชั่วโมงเลยอย่ารอให้ปวดนะครับไม่ต้องรอให้ปวดเพราะว่ายาแก้ปวดเนี่ยมันไม่ได้มีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้ปวดอย่างเดียวมันช่วยลดการอักเสบด้วย ข้อที่6เนี่ยเมื่อวันที่ท่านเข้ามาติดตามการรักษาผมทำแผลให้นะครับ การถอดผ้ายืดออกเนี่ยครับ รูปทรงมันจะยังไม่ค่อยเข้าที่นะครับในบางรายที่ร่างกายเขาแข็งแรงครับจะสวยเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นกำไร โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันยังไม่สวยนักมันยังดูบวมๆอยู่หน่อยๆนะครับแต่มันจะค่อยๆเข้าที่เองนะครับเริ่มต้นไปตั้งแต่สัปดาห์ที่3จนถึง6เดือนนะครับ เราก็จะ เริ่มให้คำแนะนำเรื่องการดูแลหลังจากสัปดาห์ที่1นะครับ และในวันที่ท่านมาตัดไหมเนี่ยเราก็จะสอนนวดให้กับท่านว่าท่านต้องนวดอย่างไรนะครับ ข้อที่7ท่านต้องสวม support bra นะครับ support bra ไม่ใช่ sport bra นะครับข้อนี้ถามมาหลายคนนะครับ support bra คือใส่เสื้อยืดประคองเต้านะครับ ไม่ใช่เสื้อยืดที่ท่านใส่เข้ายิมนะครับ คนละเรื่องกันคนละแบบกันถ้าท่านไม่เข้าใจสามารถมาซื้อได้ที่คลินิกนะครับเพราะว่าทางคลินิกเนี่ย ก็เห็นคนไข้ใส่มาหลายยี่ห้อคลินิกก็ซื้อให้คนไข้ใส่หลายยี่ห้อ เห็นมาแล้วจนยี่ห้อที่เราจัดหาให้กับคนไข้เนี่ยเป็นยี่ห้อที่คนไข้ใส่สบายแล้วก็ มีคุณภาพดีท่านสามารถซัก แล้วใส่ได้ หลายครั้งนะครับเพราะว่าท่านจะต้องใส่ support bra เนี่ยเป็นเวลา1 ถึง 3 ถึง 6 เดือนนะครับแล้วแต่ว่า เต้านมของท่านนั้นนะมีลักษณะอย่างไรถุงนมที่ท่านใส่ไปนั้นมีขนาดใหญ่เล็ก อย่างไรนะครับแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันครับ ข้อที่8ห้ามยกของหนักเกิน2กิโลกรัมนะในช่วง2อาทิตย์แรกหลังผ่าตัดนะครับและรวมไปถึงการออกกำลังกายหนักนะเช่นการว่ายน้ำการไปวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ ออกกำลังกายเบาๆได้นะครับท่าน กวาดบ้านถูบ้าน นะครับได้นะครับแต่ว่าไปออกกำลังกายที่มีเหงื่อออกเยอะก็ไม่ดีต่อแผลด้วยนะครับก็ต้องงด ข้อที่9คือการห้ามมีเพศสัมพันธ์ ในระยะ เวลาหลังการผ่าตัดประมาณ3สัปดาห์นะครับ ข้อที่10ก็คือ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็คือนอกจากว่า อย่าไปทานยาอย่างอื่นนอกจากที่ผมสั่งให้แล้วเนี่ย ข้อนี้รวมไปถึงเสริมนะครับงดเสริมนะฮะก่อนผ่าตัด2สัปดาห์ รวมจนถึงหลังผ่าตัดประมาณ3เดือนนะครับรวมถึงห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่นี่เป็นตัวสำคัญเพราะในควันบุหรี่มันมี carcinogen มันมี product of combustion นะครับ product of combustion เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการเผาไหม้เนี่ยมันทำให้แผลหายช้านะครับห้ามดื่มสุราการดื่มสุราทำให้ชีพจรเต้นเร็วนะครับแผลก็จะบวมครับ เรื่องอาการเจ็บของแผลนี่จะมีได้บ้างที่บริเวณเต้านมหรือหัวนมนะครับ เป็นอาการปกตินะครับจะเกิดชั่วคราวนะครับพอกล้ามเนื้อ ผิวหนังปรับกับเข้ากับถุงนม ได้แล้วเนี่ยอาการก็จะหายไปในระยะเวลา6 เดือนนะครับอย่าลืมว่าการใส่ถุงนมเนี่ย เต้านมเทียมเนี่ยเป็นอวัยวะเสริมที่ใหญ่ที่สุดที่ใส่ในร่างกายมนุษย์นะครับท่านจะใส่ เลนตาเทียมจะเสริมจมูกจะเสริมคางจะใส่ลิ้นหัวใจจะใส่ข้อเข่าล้วนแต่มีขนาดที่เล็กกว่าการใส่ถุงนมเทียมทั้งนั้นเลยครับ ข้อที่12เรื่องแผลเป็นนะครับแผลเป็นเนี่ยมันจะแดงชัดบวมนะครับ ในช่วง 2-3 เดือนแรกนะครับที่มีบางท่านก็จะเป็นแค่ขีดบางท่านอาจจะมีนูนบางท่านอาจจะมีคันนะครับ 2-3 เดือนแรกเป็นปกตินะครับเป็นเรื่องปกตินะครับท่านอาจจะใช้ยาช่วยก็ไม่ต้องไปซื้อหลอดละ 3,000 5,000 7,000 อะไรนะครับ เรา ใช้บางทีบางท่านเนี่ยใช้ baby oil เนี่ยทานมันก็จะลดการระคายเคืองแล้วนะครับและโดยธรรมชาติของแผลเป็นเนี่ยจะสุกตัวนะครับ มันจะสุกตัวไปภายในระยะเวลา6 เดือนถึง2 ปีนะครับแล้วก็ยุบบวมแต่อย่าไปแกะเกามันจะนูนเป็น hypertrophic scar เป็นคีลอยด์ได้นะครับก็ไม่ควรไปแค่แกะเกา ข้อที่13เนี่ยคนไข้ต้องมาตรวจซ้ำตามนัด ผมจะได้ดูแลความเรียบร้อยและจะได้เช็คว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า นะครับตั้งแต่ เริ่มแรกของมันเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ รบกวนเลยนะครับท่านจะต้องมาตรวจตามนัดนะครับและต้องมาตัดไหมที่ผมนะครับท่านไปตัดไหมที่อื่นท่านไม่มาตรวจตามนัด การรับประกันเราก็จะสิ้นสุดลงนะครับ คนไข้ข้อที่16นะฮะคนไข้ทานอาหารทุกอย่างที่เขาทานกันได้ปกติ นะครับ ไม่มีข้อห้ามนะครับ ท่านจะไปทานอาหารเสริมแพงๆไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็ไม่ได้มีส่วนช่วยให้ท่าน เร็วขึ้นนะครับเหมือนท่าน ผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์9 เดือนไม่มีปุ๋ยไม่มีอาหารเสริมอะไรกินเข้าไปแล้วให้เด็กคลอดภายใน3 เดือนนะครับมันก็ต้องใช้เวลาครับทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติในโลกนี้ต้องใช้เวลานั้นครับท่านจะต้องรอ9 เดือน 10 เดือนเด็กถึงจะคลอดออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ ผมเน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าท่านมีการผิดปกตินะครับท่านแจ้งให้ผมทราบโดยทันทีนะครับโดยหมายเลขที่เราส่งให้ในไลน์กลุ่มกันแล้วก็ แจ้งผมมาในไลน์ด้วยนะครับรูปคลิปส่งเข้ามาครับ ท่านจะได้รับการดูแล โดยทันทีครับ ก็ขอบคุณคนไข้ทุกคนนะครับที่ให้ความศรัทธาเชื่อมั่นผมมาผ่าตัดกับผมนะฮะ แล้วก็ได้อ่านที่ผมส่งให้ไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจมาถึง คลิปนี้ครับก็แสดงว่าท่านตั้งใจที่จะ กับผม ตั้งใจที่จะดูแลตัวเองให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่ท่านมาผ่าตัดกับผมครับก็ผมก็ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ยิ่งๆขึ้นไปนะครับมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับในชีวิตส่วนตัวครับ ผมเป็นห่วงทุกท่านนะครับคนไข้ที่ผมผ่าตัดไปผมรักและดูแลคนไข้ผมทุกคนเหมือนญาติมิตรนะครับ ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ก็จะเกิด ผมก็ไม่สบายใจนะครับผมดูแลญาติพี่น้องผมยังไงผมก็ดูแลคนไข้ผมทุกคนนะครับ ถึงผมจะผ่าตัดดีอย่างไรคนไข้ไม่ดูแลตัวเองนะครับไปเอาแผลไปจุ่มน้ำไปดูแลโดยไม่เข้าท่า นะครับไม่เชื่อฟังผมไปเชื่อคนขาย ของเก่าอยู่ปากซอยบ้านนะยกตัวอย่างนะครับใครก็ไม่รู้มาพูดซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรกับการผ่าตัดเลยนะฮะมันก็จะยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงไป นะครับ ก็เมื่อฟังคำแนะนำนี้เสร็จแล้วก็ส่งโค้ดตามที่ส่งให้ใน LINE กลับมา ทาง LINE ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทราบว่าท่านได้คำแนะนำท่านได้ดูคลิปแล้วนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับต้องขอบพระคุณคนไข้ทุกท่านอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวิณณ์คลินิก สวัสดีครับ